สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ chutinan channel จะมา แนะนำนะคะแอปพลิเคชันที่ใช้ในการวัดที่นะคะ วัดพื้นที่วัดที่นาที่สวนที่ไร่นะคะ ซึ่งใช้งานง่ายมากๆเลยนะคะ เป็นประโยชน์สำหรับเกษตรกรนะคะ ที่จะใช้วัดที่ในการทำนา เวลาไถนา เวลารับจ้างไถหรือว่าจ้างเขาไถเราก็จะได้รู้ว่าเขาไถไปได้กี่ไร่กี่ไร่แล้วนะคะ แอปพลิเคชันที่ใช้ในวันนี้นะคะก็คือแอป Ling นะคะ เป็นแอปตัวนี้นะคะ ให้ทุกคนนะคะโหลดได้ทั้ง App Store แล้วก็ Play Store เลยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าวันนี้นะคะเราจะวัดที่ทั้งหมด 17 ไร่นะคะ เป็นที่นานะคะที่จ้างเขาไถนะคะ เราจะมาวัดกันเลยค่ะ
สำหรับแอปพลิเคชันที่เราจะใช้ในการวัดที่ในวันนี้นะคะ ก็คือแอป Ling นะคะ แอปที่มีรูปน้องลิงตัวนี้เลยนะคะ เนี่ยค่ะ เราก็สามารถโหลดได้ทั้ง App Store แล้วก็ Play Store นะคะ เมื่อเราเข้ามาที่แอป Ling แล้วนะคะ ให้เราเลือกตรงคำว่าวัดที่ตรงนี้นะคะ วัดที่แล้วตรงนี้นะคะก็คือพิกัดที่เราอยู่ตอนนี้นะคะ ก็คืออยู่ที่นาของเรานะคะ นี่ตรงนี้เลยนะคะ นี่ค่ะติด เราจะวัดที่บริเวณนี้นะคะ บริเวณพื้นที่นาเราทั้งหมดนะคะ อันดับแรกนะคะ ให้เราเลื่อนนะคะ จุดที่เป็นมาร์กตรงนี้นะคะ ตรงสีฟ้าๆนี่คือพิกัดที่พี่นั่งอยู่ตรงนี้นะคะ ก็คือในที่นาของพี่เองนะคะ ให้เราเลื่อนมานะคะ ดึงมาตรงนี้เสร็จให้เรากดที่เครื่องหมายบวกนะคะ จะเป็นจุดที่1นะคะ จากนั้นให้เราเลื่อนไป ยังจุดที่2ที่เราจะวัดนะคะ เสร็จแล้ว ให้เรากดเครื่องหมายบวกอีกครั้งหนึ่งจะได้จุดที่2นะคะ จากนั้นเลื่อนไปจุดที่3พอได้จุดที่2แล้วนะคะ เราก็เลื่อนไปจุดที่3เลยจ้า จากนั้นกดเครื่องหมายบวกค่ะ แล้วก็เลื่อนไปจุดที่4เลยค่ะ จากนั้นก็กดเครื่องหมายบวกนะคะ พอเรามาถึงจุดที่4นะคะ เรากดเครื่องหมายบวกแล้ว แอปพลิเคชันนะคะก็จะ จับจุดสุดท้ายให้เราเองนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ เราก็วัดพื้นที่ได้แล้วนะคะ พื้นที่ที่เราวัดนะคะ ได้ 17 ไร่ 1 งาน 91 ตารางวานะคะ ถ้าเราอยากจะเซฟรูปนะคะ ให้เรากดที่ตรงนี้นะคะ นี่นะคะ นี่นะคะ แล้วเราก็สามารถบันทึกได้เลยนะคะ ถ้าบันทึกก็กดตรงนี้นะคะ เราก็สามารถใส่เลขโฉนดที่ดินแล้วก็รายละเอียดต่างๆ หรือว่ารูปภาพได้ด้วยนะคะ
ถือว่าเป็นแอปที่มีประโยชน์และก็ใช้งานง่ายมากๆเลยนะคะสำหรับพี่น้องเกษตรกรนะคะ สามารถโหลดมาใช้ตามได้เลยค่ะ เวลาจะวัดที่นะคะ ไม่ว่าจะวัดเพื่อไถนาไถไร่หรือว่าขายผลผลิตทางการเกษตรที่เป็นการเหมาก็สามารถวัดได้เลยนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ ต้องขอจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า อย่าลืมกดติดตามนะคะ เพื่อรับข้อมูลใหม่ๆด้วยนะคะสำหรับวันนี้ต้องลาไปก่อน สวัสดีค่ะ